สวัสดีครับ สวัสดีครับผมได้รับแจ้งนะครับมีอุบัติเหตุนะครับบนถนนเส้นวังตะผินมุ่งหน้านะครับคาวานะครับก่อนถึงโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงนะครับ ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถยนต์กระบะทั้งหมดสามคันอีซูซุหนึ่งมิตซูหนึ่งแล้วก็โตโยต้าหนึ่งนะครับ ผู้ขับขี่ทั้งสามคันนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บครับผมแต่กีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ก็ระมัดระวังนะครับผมนี่ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสามศูนย์นะครับสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงนะครับเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุณเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนที่มุ่งหน้ามาจาก แยกวังตะผินนะครับหน้าหอพักวังบุรพานะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับเจ้าหน้าที่เข้าการช่วยเหลืออย่างณเวลานี้นะครับ ตรวจสอบนะครับอุบัติเหตุนะครับต่างๆ นะครับ ระมัดระวังนิดนึง นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัย นะครับ ทั้งสามคันปลอดภัยดีครับผมบนถนนเส้นวังตะผินมุ่งหน้าคาวานะครับหน้าหอพัก วังบุรพาตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับผมนี่ครับ ก็ระมัดระวังท่านที่มุ่งหน้ามาจากคาวาหรือท่านที่มุ่งหน้ามาจากวังตะผินนะครับสี่แยกวังตะผินเลยให้ระมัดระวังนะครับผม โชคดีมากนะครับที่ผู้ขับขี่ทั้งหมดปลอดภัยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งหมดเลยนะครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะก็จะรอความเร็วกันนิดนึงนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับผม ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับเพราะมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้กำลังใจนะครับผม ทั้งสามคันทั้งสามฝ่ายนะครับเพื่อความปลอดภัยกัน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ